ลงทะเบียน 5,000 บาทจะได้เงินไหม และกลุ่มอาชีพใดบ้างที่จะได้รับเงินก้อนนี้เป็นกลุ่มแรก คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมติวเตอร์เกมจาก Beary Tutor นะครับ วันนี้วันที่เราอัดคลิป แล้วก็เผยแพร่คลิปทาง YouTube Channel Beary Tutor ตรงกับวันที่ 8 เมษายน 2563 ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่ทางรัฐบาลประกาศจะมีการแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์พร้อมทั้งโอนเงินให้แก่ผู้ที่ลงทะเบียน 5,000 บาทนะครับ โดยในวันนี้นะครับเชื่อว่ามีหลายคนคงได้รับข่าวดี พร้อมทั้งมีเงินโอนเข้าบัญชีกันไปแล้ว แต่สำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังรอ SMS แต่ยังไม่มีการแจ้งผลนะครับ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองได้นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ครับ โดยในวันนี้นะครับทางเว็บไซต์ดังกล่าว ได้มีการเพิ่มฟังก์ชันการตรวจสอบสถานะเพิ่มเติมครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ คลิกที่ตรวจสอบสถานะครับ หลังจากนั้นจะมีการให้กรอกข้อมูล ได้แก่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนในครั้งแรก วันเดือนปีเกิด แค่ 3 อย่างนี้ก็พอครับ หลังจากนั้นก็คลิกตรวจสอบสถานะได้เลย โดยสถานะที่ปรากฏนะครับ หากเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาครับ ก็จะมีการแจ้งว่าได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการตรวจสอบสถานะนะครับ ยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับ โดยผู้ที่ลงทะเบียน 5,000 บาท สูงกว่า 24 ล้านคนด้วยกันครับสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ในครั้งแรก มีผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวน 1,680,000 คนเท่านั้น ซึ่งทางรัฐบาลก็จะทยอยโอนเงินเป็นระยะเวลา 3 วันด้วยกันครับ ก็คือวันนี้วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้รับเงินในวันนี้นะครับ ก็อาจมีความสงสัยว่าแล้วมีกลุ่มอาชีพใดบ้าง ที่เป็นกลุ่มอาชีพที่ผ่านมาตรการในการคัดเลือกให้ได้รับเงินเยียวยาก้อนแรกนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มวิชาชีพดังกล่าวเนี่ยประกอบไปด้วย งานรับจ้างทั่วไปครับ มีคนลงทะเบียนทั้งหมด 11.7 ล้านคนครับ ได้รับเงินไปแล้ว 400,000 คน ถัดมาก็คืออาชีพค้าขายครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 6,300,000 คน ได้รับเงินไปแล้วจำนวน 600,000 คนครับ ต่อมาก็คือการขายของออนไลน์นะครับ ลงทะเบียนทั้งสิ้น 2,100,000 คนครับ แต่จำนวนนี้ยังไม่ได้มีใครได้รับเงินเลยนะครับ อาชีพถัดมาก็คือเป็นงานที่มีนายจ้างครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 1,900,000 คนครับ ได้รับเงินไปแล้ว 400,000 คน ต่อมาคือการขับรถรับจ้างครับ มีผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 300,000 คน ในที่นี้ได้รับเงินไปแล้ว 100,000 คนนะครับโหเยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณ1 ใน 3 ต่อมาคืองานขายลอตเตอรี่นะครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 200,000 คน ได้รับเงินไปแล้ว 20,000 คน ต่อมาคืองานมัคคุเทศก์นะครับ หรือว่าไกด์นำเที่ยวครับ ลงทะเบียนทั้งสิ้น 30,000 คนนะครับ แล้วก็ได้รับเงินไปแล้ว 10,000 คน และสุดท้ายก็คืออาชีพอิสระนะครับ ลงทะเบียนทั้งหมด 1,700,000 คนครับ ได้รับเงินไปแล้ว 100,000 คน จะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ที่ได้รับเงินในครั้งนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้สูงมากครับ แต่วันนี้นะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลได้มีการโอนเงิน 5,000 บาทไปให้งวดแรกนะครับ คนที่ได้รับก็เข้าใจความรู้สึกว่าอาจจะดีใจนะฮะ ก็ได้มีการโพสต์ขึ้นแชร์เรื่องราวต่างๆ เงินบนโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่เดือดร้อนแล้วก็ได้รับเงินก้อนนี้นะครับ เงิน 5,000 บาทในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าหากคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ ถือได้ว่าสามารถช่วยได้เยอะพอสมควร แต่ก็มีบุคคลบางกลุ่มนะครับ ที่จริงๆต้องเรียกว่า ไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น แต่ก็ได้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วปรากฏว่าได้รับการคัดเลือกให้ได้รับเงินเยียวยานั้นด้วยครับ กลับมีการโพสต์เพื่อการอวดว่าเงินตรงนี้มันแค่แบบ ยังไงดีอะเหมือนเศษเงินของเขาอะครับ ซึ่งพอเราได้ดูแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกไม่ดีต่อคนกลุ่มดังกล่าวนะครับ จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าแม้ทุกคนต้องการจะได้รับเงินก็จริงนะครับ เงินแม้จะเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่จำนวนเงินก้อนนี้นะครับ โดยวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยเราต้องการช่วยเหลือผู้ที่ประกอบอาชีพ ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ถ้าหากท่านใดยังไม่เดือดร้อนจริงๆ ก็อยากจะให้โอกาสกับคนที่เดือดร้อนนะครับ เพราะจะเห็นได้ว่ามีการลงทะเบียน 24 ล้านคนเนี่ย ถ้าคำนวณจริงๆแล้วก็คือ1ใน 3 ของคนในประเทศแล้วนะครับ ดังนั้นเก็บเงินก้อนนี้ให้คนที่เดือดร้อนน่าจะดีกว่าครับ เมื่อกี้เป็นกลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงินในการเยียวยางวดแรกใช่ไหมครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงว่าแล้วใครบ้างที่ไม่น่าจะผ่านเกณฑ์แน่นอนในการลงทะเบียนนะครับ อันดับแรกก็คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ครับ ซึ่งจริงๆวัยดังกล่าวตรงนี้น่าจะเป็นวัยที่ ยังคงศึกษาเล่าเรียนเนอะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม และตอนนี้ได้มีการขยายระยะเวลาปิดเทอมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมอีกด้วย มีเวลาเรียนรู้ยาวๆได้เลย ต่อมาคือเป็นบุคคลผู้ว่างงานนะครับ ต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ของการให้เงินก้อนนี้นะครับ ก็คือมุ่งเน้นผู้ที่ทำงานประกอบอาชีพอิสระ แต่ว่าได้รับผลกระทบจากโควิด19 นะครับ ดังนั้นผู้ว่างงานแต่แรกจึงไม่ได้รับสิทธินี้นะครับ ถัดมาก็เป็นกลุ่มอาชีพข้าราชการ และก็พนักงานของรัฐนะครับ ผมติวเตอร์เกมนะครับก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นคุณสมบัติก็ตกไปนะครับ ไม่สามารถลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทได้ ต่อมาคือผู้รับบำนาญนะครับ ตรงนี้ท่านก็มีเงินรายเดือนให้อยู่แล้วนะครับ ทางรัฐเป็นผู้โอนให้ นักเรียนนักศึกษาครับ จริงๆ กลุ่มนี้ก็คือมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มแรกครับ ก็คืออายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ ต่อมาคือเกษตรกรอันนี้ไม่ได้นะครับ รับจ้างก่อสร้างหรือเป็นโปรแกรมเมอร์ตรงนี้ก็ไม่ได้รับเช่นเดียวกันครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าหากใครเป็นผู้ที่ได้รับการโอนเงินช่วยเหลือมาแล้ว ก็อย่าลืมอัปเดตมาให้เราทราบกันนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าจะติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage Beary Tutor ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ